สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปิดการแก้ไข หรือการลบวันเดือนปีเกิดใน Facebook ทำยังไงอ่าอันนี้เราไว้อาจจะแบบไม่อยากให้ใครเห็นเราก็ปิดซะเออนะหรือว่าเฮ้ยเราเราลงซีซีซัวซัวไว้ อยากลงให้มันตรงเราก็ไปแก้ไขอ่าหรือไม่บางทีเราไม่อยากให้มีใครรู้เลยวันเดือนปีเกิดเราเอามันก็ งั้นก็พี่ก็จัดการ ลบมันทิ้งซะอ่าอันนี้เขามีให้เลือกฟังก์ชันแบบนี้ใน Facebook นะจ๊ะโอเคไหมอ่าเราก็ไปใน Facebook สิจ๊ะนี่อาจจะไปแก้ไขเนาะเข้าไปใน Facebook หลังจากนั้นเราก็ไปเลือก ขีดสามขีดมุมบนด้านขวาตรงนี้อ่าแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนหลังจากนั้นเราก็มาเลือกกดตรงนี้การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้อ่ากดลงไป หลังจากนั้นเราก็มาเลือกตรงคำว่าการตั้งค่านี่กดตรงการตั้งค่ากดการตั้งค่าลงไป แล้วเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนเราไปหาหัวข้อที่เรียกว่ารายละเอียดโปรไฟล์อยู่ตรงนี้นี่กดลงไปในรายละเอียดโปรไฟล์ นะลึกหน่อยนะพี่นาแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง เราจะไปหาอะไรเราจะไปหานี่ข้อมูลพื้นฐานเพศชายวันเดือนปีเกิดนี่อยู่ตรงนี้นะอ่ะเราก็กดคำว่าแก้ไขตรงนี้อ่ะกดแก้ไขลงไป ในนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก บางคนอาจจะมีความรู้เอาเอาเอาปิดก่อนนะมีความรู้สึกว่ารู้แค่วันเดือนปีเกิดก็พอไอ้ไม่รู้แค่วันกับเดือนที่เกิดก็พอปีเกิดไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ว่าแก่แค่ไหนอ่าอันนี้คุณเลือกได้นะพี่นะคุณก็มาเลือกกดตรงนี้อ่านี่นี่ไอ้ เนี่ย ก็ค่อนข้างค่อนข้างละเอียดนะ Facebook ก็จะให้คุณซ่อนปีเกิดแต่ไม่ซ่อนวันเดือนโอเคไหมไม่ซ่อนวันเกิดกับเดือนเกิดแต่ซ่อนปีเกิดซ่อนได้คุณก็แค่กดเลือกตรงนี้เนี่ยกดเลือกให้เป็นเฉพาะฉันเนี่ยมันก็จะซ่อนคือเรารู้ด้วยตัวเราเองคนเดียวโอเคไหมอ่าแต่ถ้าอยากจะเปิดเผย วันเกิดเดือนเกิดอันนี้คุณก็มาเลือกกดตรงนี้เนี่ยอ่ากดแล้วก็เลือกคำว่าสาธารณะก็ได้อันนี้สาธารณะก็คือทุกคนสามารถเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือไม่เพื่อนเราก็ตามหรือจะเอาแค่เพื่อนเราใน Facebook ก็พอหรืออ่าเพื่อน ยกเว้นคนรู้จักโอ้ยยุ่งจริงๆเลยแล้วก็ แล้วก็มีคนรู้จักอ่าโอ้ยมันเขาให้เลือกเยอะเลยนะพี่นะอ่าคนรู้จักแบบกำหนดเองถ้าคุณจะเลือกคนรู้จักแบบกำหนดเองก็คือกดปุ๊บเขาก็จะให้คุณเลือกว่าคุณจะให้ใครรู้บ้างอ่าในประเภทวันวันเกิดเดือนเกิดคุณเนี่ยนะ เออแล้วแต่พี่เลือกเลยไปกดเลือกเอานะไม่เลือกให้ดูเพราะว่าผมคิดว่าเอาปิดนี่หว่า ถ้าเอาปิดก็เลือกเป็นแค่คำว่าเฉพาะฉันอ่าเฉพาะฉันปั๊บก็จะไม่มีใคร รู้เลยจะไม่มีไม่มีปรากฏใน Facebook โอเคไหมคือให้ Facebook รู้แค่นั้นพออ่าอันนี้แล้วแต่คุณเลือกนะอันนี้เป็นการเลือกปิดปิดก็เลือกเอาเฉพาะฉันก็จะปิดนะนะกูจะเป็นรายละเอียดให้ใครรู้แค่ไหนก็ไปเลือกเอาแล้วกันจะสาธารณะหรือจะให้เป็นเพื่อนเราถึงจะรู้หรือว่าจะให้กำหนดคนเลยใครรู้ได้บ้างใครไม่รู้ โอ้ยเลือกเอาเถอะพี่นะอ่าอ่ารวมไปจนถึงปีเกิดคุณก็ไปเลือกเอาแล้วกันคุณจะเอา เอาปิดแค่ไหนอ่าเอาปิดถึงแค่ไหนเป็นเฉพาะฉันก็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 ฉันรู้คนเดียวพอโอเคไหมอ่ะต่อไปก็เป็นการแก้ไขกับการลบอ่าเขาก็จะมีให้คุณเลือกนี่นี่ไอ้นี่นี่เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะแก้ไขในศูนย์บัญชีโอเคไหมกดไปในการแก้ไขในศูนย์บัญชีเนี่ยนะพี่นะเขาก็จะให้คุณเลือก อ่าอ่าแก้ไขได้นะอ่าในแก้ไขได้กดลงไปตรงเนี้ยตรงเนี้ยแก้ไขกดลงไปโป๊ะเนี่ยมันเขาก็จะให้คุณเลือกคุณเอานิ้วคุณน่ะเลื่อนได้นะอ่าเช่นคุณอยากจะเลื่อนไปวันที่สิบห้าใช่ไหมอ่าเลื่อนเดือนกลับมาเป็น อ่ะมีนาหรือมกราพี่เอาให้แน่เดี๋ยวนะมัน เอ่อกุมภามีนามันกระโดดข้าม มัน เอาละช่างเถอะพี่ก็เลื่อนเอาละกันอ่าเลื่อนได้สามารถเลื่อนได้นะอ่าก็เลื่อนเอาโอเคก็เรื่องถูกนี่หว่าโอเคเอามาแล้วก็ปีเกิดอ่ะอยากจะเอาเลื่อนเอาตรงไหนล่ะเอาเอาสัก แก่ไปเอาสักปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแม่อะไรเงี้ยแล้วก็เลื่อนไป เออปีละพันเลยมั้ยกำหนดอ่าแล้วคุณก็กำหนดลงไปอ่านี่แค่นั้นเองวันเดือนปีเกิดคุณก็จะเปลี่ยนแล้วก็กดตรงคำว่าบันทึกมันก็ถือว่าจบเลยก็จะบันทึกลงไปเขาก็บอกยืนยันใช่ไหมคุณก็กดยืนยันอีกทีก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงวันเดือนปีเกิดคุณเนาะอ่ายกเลิก อ่าเมื่อเปลี่ยนแปลงวันเดือนปีเกิดไปแล้วอ่าเราพูดถึงลบวันเดือนปีเกิดไม่ต้องบันทึกเลยใน Facebook อืมอาจจะไม่ต้องถึงขั้นตอนนี้มั้งซ่อนเฉยๆก็พออ่าแต่แล้วแต่พี่กูก็ลบเลยเนี่ยกดกากบาทตรงนี้โป๊ะมันก็ไม่มีอะไรที่เหลือ อ้าวพี่เดี๋ยวเซ่ <laughs> ไม่ให้ผมลบเหรอ ไม่ให้ผมลบเหรอโอ้โหลบไม่ได้ด้วยอ่ะ อืมพี่ผมลบไม่ได้เหรอลบลบแล้วไม่ยอมให้บันทึกเว้ย <laughs> คือยังไงฉันก็ต้องรู้วันเดือนปีเกิดแกให้ได้ <laughs> อันนี้แล้วแต่คุณเลยอ่ามันไม่ให้ลบนะพี่นะอ่านี่ผมพยายามลบแล้วมันไม่ให้ลบอ่าเขาไม่ให้ลบนะพี่นะอ่ากดเรียบร้อยเรียบร้อยไหนได้กดเรียบร้อยสิอ่านมันให้ลบไหมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วลบแล้วเรียบร้อยโอเค อ่าเรียบร้อยคืออะไรอ่ะเรียบร้อยคืออะไร เข้าเข้าไปดูใหม่ได้ไหมก็เหมือนเดิมนี่ไม่ได้แก้ไขอะไรอ่าอันนี้เขาไม่ให้พี่ลบนะพี่นะอืม ศูนย์บัญชีอ่าก็เข้าใจอ่ะพี่แต่ว่า ลบแล้วเรียบร้อยได้ไหม ลบแล้วเรียบร้อยได้ไหมไม่เรียบร้อยดิไม่เรียบร้อย ไม่ยอมโอเคอ่ะ ในทดสอบให้ดูเลยนะแก้ไขปิดได้อ่าคุณก็ถ้ามันเขาไม่ให้คุณลบคุณก็คุณก็ปิดก็ได้มันก็ไม่ต่างกันหรอกก็ไม่มีใครเห็นคุณเห็นคนเดียวถ้าเป็นคุณตั้งเป็นแบบเฉพาะฉันนะโอเคไหมปิดได้อ่าปิดถึงงานเฉพาะฉันอ่าสาธารณะ เพื่อนของเราเห็นเฉยๆอ่าสาธารณะคือทุกคนเห็นหรือจะให้แค่เพื่อนของเราเห็นหรือจะกำหนดคนเห็นเลยอันนี้แล้วแต่พี่ไปเลือกเอาเลยนะเลือกได้ตามใจชอบ หรือจะไปแก้ไขก็แก้ไขได้แต่เขาไม่ให้พี่ลบโอเคคุณต้องมีสักวันเนี่ยมั่วก็ได้ไม่มีว่ากัน <laughs> บางทีผมก็แปลกใจแล้วถ้าเขาลงมั่วๆแล้วคุณจะรู้เหรออะไรเงี้ยอ่าอันนี้แล้วแต่พี่ไปเลือกเอาละกันอันนี้ก็เป็นการปิดการแก้ไขการลบวันเดือนปีเกิดใน Facebook ก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ